สวัสดีค่ะพลอยนะคะจากเต็นท์รถพลอยหลวงนครปฐมนะคะวันนี้แดดร่มลมตกนะคะฝนไม่ตกพลอยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมนะคะวันนี้นะคะพลอยภูมิใจนำเสนอนะคะ รถ NISSAN NAVARA นะคะเป็นรุ่นสี่ประตูนะคะ Calibre Calibre คือรุ่นที่ยกสูงนะคะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ VGS Turbo นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก นะคะเป็นรถเจ้าของเดียวสีน้ำตาลนะคะแล้วพลอยจะบอกให้นะคะว่าสีน้ำตาลตัวนี้นะคะที่ทุกคนเห็นว่ามันเงาแวบอย่างนี้นะคะคันนี้เคลือบแก้วมาทั้งคันเลยนะคะสีสันจะสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวพลอยจะพาชมรอบๆของตัวรถ NISSAN NAVARA สี่ประตูนะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ก่อนนะคะว่าสวยงามแค่ไหนตามพลอยมาชมเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยแนะนำนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ เป็นแม็กนะคะ Lenso นะคะ ยางนะคะเป็นยาง สองห้าห้า แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าของรถนะคะ ให้แม็กพร้อมยางมานะคะทั้งหมดนะคะห้าวงเลยนะคะแม็กพร้อมยางนะคะวงที่ห้าคือที่ยางอะไหล่เลยนะคะก็เป็นแม็กนะคะยางใหม่แบบนี้เหมือนกันเลยนะคะนาวาร่าคันนี้นะคะเป็นนาวาร่ารุ่น Calibre ยกสูงนะคะ ถ้าดูที่ไฟเลี้ยวจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีนะคะราว เป็นบันไดนะคะบันไดราวเหล็กนะคะสำหรับปีนขึ้นนะคะสมมติว่าใครไม่สะดวกอย่างเงี้ยต้องเหยียบบันไดราวเหล็กตัวนี้ขึ้นรถนะคะก็ได้นะคะและก็ชุดแต่งอีกอย่างหนึ่งนะคะของนาวาร่าตัว Calibre ตัวนี้ก็คือจะมีราวเหล็กบนหลังคานะคะซ้ายฝา มีขอบคิ้ว ขอบกระจกนะคะรอบคันเลยดูนะคะ สีจะเงามากเพราะตัวนี้เคลือบแก้วมาแล้วนะคะ เดินดูรอบๆพร้อมพลอยเลยนะคะพลอยจะให้ดูถึงความสวยงามนะคะของ NISSAN NAVARA ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรุ่นไฟใหม่แล้วนะคะเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนหน้ากระจังนะคะเป็นรุ่น เอ็น พี สามร้อยนะคะ อี แอล ก็คือเกียร์ออโต้นะคะกันชนหลังก็จะเป็นกันชนโครเมียมนะคะส่วนนะคะในแม็กไลเนอร์เดี๋ยวพลอยให้ดูนะคะ แม็กไลเนอร์ใหม่กิฟเลยนะคะไม่เคยบรรทุกเลยนะคะเพราะเป็นรถทะเบียนกรุงเทพนะคะรถกรุงเทพจะใช้งานน้อยนะคะและคันนี้คือขับ ธรรมดากับครอบครัวนะคะไม่ได้บรรทุกของไม่ได้อะไรเลยนะคะ และดูนะคะ เรามาดูข้างนี้มั่งนะคะว่าตัวรถสีสันกลมกลืนนะคะสวยงามมากรถไม่เคยทำสีนะคะ แถมเคลือบแก้วให้ด้วยนะคะที่สำคัญที่พลอยบอกมันถึงได้เงาสวยขนาดนี้นะคะเป็นรถสีน้ำตาลนะคะนาวาร่าคันนี้ คันนี้เราดูรอบรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพลอยนะคะ จะพานะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะดูภายในรถนะคะอ่ะเดี๋ยวพลอยเปิดเปิดประตูให้ก่อนนะคะเปิดประตูไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะว้าวเลยนะคะว่าสวยงามแค่ไหนที่พลอยเปิดไว้เนี่ยมันจะได้สว่างนะคะเดี๋ยวพลอยเปิดฝั่งนู้นมั่งตามมาเลยค่ะ จะได้เห็นภายในนะคะภายในรถคันนี้รับรองถ้าใครเห็นเนี่ยว้าวแน่เลยนะคะ เป็นไงเอ่ยเห็นไหมคะเนี่ยภายในเป็นเบาะหนังสีส้มนะคะเป็นเบาะหนังสีส้มนะคะเป็นเบาะหนังของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะคะตัวนี้เป็นหนังแท้นะคะเจ้าของรถเปลี่ยนหนังทั้งคันเลยนะคะเดี๋ยวพลอยจะพามาชมนะคะแล้วพลอยจะพาขึ้นมานั่งด้วยนะคะว่าภายในสวยงามแค่ไหนนะคะ เห็นไหมเอ่ยเป็นเบาะหนังนะคะสีส้มจี๊ดจ๊าดมากสวยงามนะคะเหมาะกับวัยรุ่นเลย แล้วเดี๋ยวดูภายในนะคะมันเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ มาดูได้เลยค่ะเดี๋ยวพลอยจะให้ดูนะคะนี่เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ นี่พลอยสตาร์ทแล้วนะคะ กุญ หน้าจอวิทยุนะคะก็จะเป็น ดี วี ดี นะคะระบบสัมผัสนะคะนี่คือเกียร์ออโต้นะคะส่วนคอนโซลนะคะหรือเบาะหนังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีส้มนะคะที่พลอยบอกสีส้มทั้งคันนะคะแผงประตูรถคันนี้นะคะวิ่ง สองแสนห้าหมื่น นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะก็เครื่องเครื่องอะไรเนี่ยยังดีอยู่นะคะเกียร์ช่วงล่างนะคะดีมากเลยพลอยรับประกันนะคะ ทุกอย่าง เรียบร้อยสวยงามนะคะพร้อมใช้งานได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยจะพาไปดูเบาะหลังบ้างนะคะว่าสวยแค่ไหน ตามพลอยมาเลยค่ะ นี่แล้วพลอยจะลองนั่งให้ดูนะคะ ของพลอยขึ้นสบายนะคะไม่ต้องเหยียบบันไดก็ได้เพราะพลอยสูงเห็นไหมคะ ข้างหลังนั่งสบายมากเลยหลวมๆเลยสีสันสดใส นี่เป็นไงเอ่ย แจ่มไหมเห็นไหมคะสวยงามมากเลยนี่ไงคะคอนโซลกลางคอนโซลกลางก็หุ้มหนังสีส้มนะคะมีที่วางแก้วด้วยด้านหลังนะคะและที่สำคัญนะคะพลอยลืมโชว์ไป ผ้ายางนะคะ ของรถคันนี้นะคะปูผ้ายางอย่างดีมาทั้งคันเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ซื้อไปคือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะสำหรับนาวาร่าคันนี้พลอยบอกให้เลยว่าสวยงามมาก เบาะหนังก็สีสวยนะคะ จี๊ดจ๊าดดี พลอยชอบนะคะเบาะสีส้มเนี่ยดูมันดูวัยรุ่นดีนะคะ คราวนี้พลอยจะพาทุกคนนะคะ มาดูห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่อง อ้อพลอยลืมบอกไป คันนี้นะคะ เจ้าของติดนะคะ ตัวฟรีล็อกมาให้ด้วยนะคะ ตัวฟรีล็อกนี่นะคะ เป็นตัวที่กันไม่ให้ล้อนะคะ ติดเวลาเราติดหล่มหรือว่าอยู่ใน ถนนหรือดินที่มันลื่นๆนะคะ เราสามารถใช้ฟรีล็อกตัวนี้ได้เลยนะคะ ฟรีล็อกตัวนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะ NAVARA คันนี้ไม่ใช่ four wheel นะคะ เป็น Caliber Caliber คือตัวยกสูงนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อแต่เจ้าของนะคะ เป็นคนที่ มีความรอบรู้มากนะคะ ก็เลย เดี๋ยวพลอยหาที่เปิดฝากระโปรงก่อนอ่าเจอแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวพลอยพาไปดูนะคะ ห้องเครื่อง ว่าห้องเครื่องของนาวาร่าคันนี้นะคะ นี่พลอยติดเครื่องอยู่นะ อาย หนักหน่อย นี่แตนแตนแตน เห็นไหมเอ่ย กุญแจนะคะ กุญแจนะคะ มีสองชุดนะคะ เป็นรีโมท มีสองชุดนะคะ เจ้าของเก็บไว้อย่างดีนะคะ นี่คือห้องเครื่องของนาวาร่านะคะ ให้สังเกตดูได้นะคะ ฝากระโปรงเดิมหมดเลยนะคะ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดเลยนะคะ แผงกันความร้อนก็เดิมนะคะ ส่วนคานหน้านะคะ หรือว่า ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ เพราะพลอยบอกแล้วนะคะ ของพลอยนะคะ ซื้อรถไม่โดนชนนะคะ รถโดนชน รถย้อม รถครอบ รถดัดแปลง หรือว่ารถที่เกี่ยวกับประกัน อุบัติเหตุ อะไรมานะคะพลอยจะไม่ซื้อเข้ามาเลยนะคะ ส่วนใหญ่พลอยจะซื้อรถนะคะ เป็นรถ ป้ายแดงแล้วเจ้าของเบื่ออยากได้รุ่นใหม่แล้วนะคะ ก็เลยไปออกรถป้ายแดงตัวใหม่และรถมือสองคันนี้ก็เลยมาอยู่ที่เต็นท์รถพลอยหลวงนะคะ โอ้ดังเลย ค่ะ เดี๋ยวพลอยปิดประตูก่อนนะ ดับเครื่องก่อนนะคะ พลอยยังไม่ได้บอกราคาใช่ไหมเอ่ย นาวาร่าคันนี้นะคะพลอยเปิดราคาไว้นะคะ สี่แสนห้าหมื่น ไม่แพงเลยนะคะ สี่แสนห้าหมื่น นี่ไม่แพงเลย เพราะป้ายแดงเนี่ย เกือบเกือบล้านเลยนะคะ แต่ตอนนี้ที่เต็นท์รถพลอยหลวงนะคะ พลอยจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ราคา ถูกๆสุดๆนะคะ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่น นี่จัดไฟแนนซ์ได้ล้นได้เต็มเลยนะคะพลอยภูมิใจนำเสนอนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อยากหารถดีเซลนะคะ กระบะสี่ประตูพลอยแนะนำนาวาร่านะคะ สองจุดห้า นะคะ ดี ดี ไอ นะคะ เป็นรุ่น วี จี เอส Turbo นะคะ ตัวนี้นะคะ สีน้ำตาลปี สองพันสิบหก ในราคา สี่แสนห้าหมื่น ถูกๆนะคะ แล้วมาหาพลอยที่เต็นท์รถพลอยหลวงนะคะ จัดได้เต็มไม่ต้องดาวเลยค่ะ ถ้าซื้อเงินสดเดี๋ยวพลอยลดราคาให้พิเศษอีกต่างหากด้วยนะคะ งั้นวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคนดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงกันบ้างนะคะ